ทางบริษัท Welcome Mobile ได้จับมือกับบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน จัดทำรายการหลวงพี่มาแล้ว ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10:20 น.แสดงธรรมโดยพระมหาสมปองเป็นผู้ให้คำสอน และยังมีนักแสดงชั้นนำอีกมากมาย ซึ่งในเนื้อหารายการเป็นการนำเอาธรรมะมาสอน เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โครงการดีๆ อย่างนี้ทาง Welcome Mobile จะมีมานำเสนอแก่ลูกค้าและประชาชนอยู่เสมอค่ะ Welcome ใครๆ ก็ใช้ได้
ค่ะสำหรับโทรศัพท์ Welcome รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะถืออยู่นี้นะคะ คือรุ่น W9002 ค่ะ นอกจากจะทำให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับ GPRS และก็ Edge แล้วนะคะ ภายในหน้าจอ 2.4 นิ้วทัชสกรีนตัวนี้ยังสามารถอ่านบาร์โค้ดแบบ 2D ได้ค่ะ เพียงแค่คุณถ่ายรูปบาร์โค้ดอันนั้นนะคะ ก็จะสามารถรู้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสินค้านั้นเลยละค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับสาวๆท่านไหนที่มักจะหลงทางเป็นประจำ W9002 ตัวนี้ยังมี GPS เอาไว้ดูแผนที่อีกด้วยละค่ะ
ซิม 1 มีอยู่แล้ว ซิม 2 เอาไว้เปลี่ยนตามโปรโมชั่นที่คุณต้องการค่ะสำคัญที่สุดคือประหยัดสุดๆ คุ้มเกินอัตราค่ะ Welcome ใครๆก็ใช้ได้นะคะ
ครับที่อยู่ในมือผมนี่ก็คือรุ่น W292 นะครับ เป็น Luxury PDA Style คือระบบ Dual SIM หรือพูดง่ายๆก็คือ 2 ซิม ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Java นะครับMP3 ที่โทรทัศน์ มีทุกอย่างแล้วก็ราคาผมพูดง่ายๆว่า reasonable price เหมาะกับคนไทย เหมาะกับเศรษฐกิจทุกวันนี้ และก็สมควรที่จะมีเก็บไว้ Welcome ใครๆก็ใช้ได้
นี่ Welcome ครับ นอกจากจะเบาแล้วนะครับ ยังมีสีสันสดใสแล้วก็มีเสียงเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยครับ มิกใช้เครื่องนี้โทรหามาม่าเป็นประจำเลยครับ
นี่เวลาผมพักเบรกนะครับผมก็จะใช้โทรศัพท์ Welcome เครื่องนี้แหละครับที่ติดตามข่าวสารและเวลาผมอยากจะดูหลวงพี่มาแล้วที่ผมเล่นเองผมก็ดูในนี่แหละครับโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีทีวีครับแหมคุณสมบัติของเขาทีวีก็ชัดเสียงก็ดีครับเพราะ Welcome เครื่องนี้แหละครับแหม Welcome ใครๆก็ใช้ได้ ขอดูข่าวก่อน
สวัสดีค่ะ นี่มาแนะนำโทรศัพท์ใหม่ค่ะ Welcome รุ่น W391 นะคะ สามารถเล่น MSN ได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เหมาะสำหรับคนที่อยู่เฉยไม่เป็นค่ะ นี่ แล้วอีกอย่างนะคะ สามารถเปลี่ยนเสียงเรียกเขาได้ถึง 8 เสียงด้วยค่ะ นี่เหมาะสำหรับคนที่ขี้เล่นค่ะ ชอบเล่นมากๆ นี่เหมือนหน่อยนี่ค่ะ นี่ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Welcome ใครๆก็ใช้ได้ค่ะ